ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล รัฐมนตรีเกษตรเปิดโครงการชะลอการขายยาง ช่วยควบคุมปริมาณผลผลิต ลดความผันผวนด้านราคา เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี การยางแห่งประเทศไทย Kick Off โครงการชะลอการขายยาง มั่นใจช่วยดูดซับปริมาณยางในตลาด สร้างเสถียรภาพราคายาง พร้อมเสริมสภาพคล่องทางการเงินของชาวสวนยาง ช่วงรอขายผลผลิต โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เป็นประธานเปิดงาน นางรณิดาเหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่ารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา นายไผ่ ลิก สสกำแพงเพชร ดอกเตอร์ธีรชัย แสนแก้ว สสอุดรธานี นางเทียบจุฑาขาวขำ สสอุดรธานี นายหรั่งธุรพล สสอุดรธานี นายสุขทัศน์ต่างวิริยกุล รักษาราชการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเกษตรกรชาวสวนยางภาคอีสาน ร่วมงาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยหลังเป็นประธานเปิดโครงการชะลอการขายยาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าการชะลอยางถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยควบคุมปริมาณผลผลิตยางพาราที่เข้าสู่ตลาดให้เหมาะสมกับการใช้ยาง
โครง
เพื่อลดความผันผวนด้านราคา ทำให้ราคายางพารามีเสถียรภาพ เป็นการช่วยเหลือและเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ในระหว่างรอการขายผลผลิต ให้สามารถขายผลผลิตยางของตัวเอง ในช่วงที่ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมและพอใจ ไม่จำเป็นต้องรีบจำหน่ายผลผลิต เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพ ยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางได้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตรมีมูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรชาวสวนยางให้มีความเข้มแข็ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวย้ำว่า การ Kick Off โครงการชะลอการขายยางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ เป็นการเผยแพร่กิจกรรมที่กยท.ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สร้างการรับรู้และความเข้าใจให้เกษตรกรชาวสวนยาง และสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ให้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้น เกิดการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการมีส่วนร่วมในการจัดการผลผลิตยาง เพื่อสร้างเสถียรภาพด้านราคาในระบบตลาดได้อย่างยั่งยืน ด้านนายสุทัศน์ต่างวิริยกุล รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า กยท.ให้ความสำคัญกับการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรชาวสวนยางให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ซึ่งการสร้างเสถียรภาพราคายางเป็นอีกสิ่งสำคัญที่สามารถกำหนดรายได้ของผู้ประกอบอาชีพการทำสวนยาง ดังนั้น โครงการชะลอการขายยางที่กยท.ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง และมุ่งขยายผลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยกยท.จะสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน ใช้ระหว่างรอการจำหน่ายผลผลิต ร้อยละ แปดสิบ ของมูลค่ายางที่สถาบันเกษตรกรรวบรวมและจัดเก็บไว้ การดำเนินโครงการชะลอยาง สามารถดูดซับปริมาณผลผลิตยาง ที่จะเข้าสู่ระบบตลาดในช่วงที่มีผลผลิตมากเกินปริมาณความต้องการ เป็นการบริหารปริมาณผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สร้างเสถียรภาพราคายาง สร้างอำนาจการต่อรอง ตลอดจนผลักดันทิศทางราคายางให้ดีขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม นายสุทัศน์กล่าวเพิ่มเติมว่า กยท.ขับเคลื่อนโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนำร่องในพื้นที่ภาคเหนือ ได้รับความพึงพอใจจากเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมาก นำไปสู่การขยายผลการดำเนินงานโครงการในพื้นที่อื่นๆ ซึ่งผลการดำเนินงานตั้งแต่ปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างมูลค่าส่วนต่างราคายางเพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่สาม บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นมูลค่ารวม สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาท ซึ่งปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถสร้างส่วนต่างขึ้นไปได้สูงถึง หกจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กยท.ยังเดินหน้าสานต่อโครงการชะลอการขายยาง โดยคณะกรรมการกยท.ได้อนุมัติงบประมาณดำเนินโครงการแล้ว เป็นจำนวน แปดร้อย ล้านบาท และหากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางให้ความสนใจโครงการดังกล่าวเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการกยท.พร้อมขยายวงเงินงบประมาณเพื่อให้กยท.ทุกแห่งทั่วประเทศ ใช้ดำเนินโครงการได้อย่างเต็มรูปแบบ การดำเนินงานนี้เป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง และกยท.จะยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินโครงการและมาตรการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือและพัฒนาอุตสาหกรรมการยางพาราของประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไป ภายในงานได้มีการมอบเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนายางพารามาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม แก่สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจำนวน ห้า กลุ่ม และเกษตรกรชาวสวนยางจำนวน สาม ราย รวมถึงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่ตัวแทนเกษตรกรจำนวน สามสิบ ราย เพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันให้แก่เกษตรกรอีกด้วย จิรนาชัยพิรกฤตรายงานข่าวจากจังหวัดอุดรธานี
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ
เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการตลาดให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางและสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางในการบริหารผลผลิตเพื่อให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
แทรกแซงราคาแทรกแซงกลไกตลาด แต่เราจะบริหาร supply กับ demand คืออุปสงค์กับอุปทานยังไงให้ราคามันไปเองได้ด้วยกลไกตลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว เรื่องยาง และพืชเศรษฐกิจอื่นๆ เราก็จะทำในลักษณะเดียวกัน